เพลงพรปีใหม่นะครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ 13 ขององค์พระหลวงไทยในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามประวัติที่ค้นจาก Google นะครับ ก็ เพิ่งดูจากตอนเย็นนี้เองนะครับ ปี 2494 เดือนธันวาคม ก็เหลือเวลาไม่ถึงเดือน ท่านก็มีพระราชดำริว่าเราจะ แต่งประพันธ์นะครับทำนองดนตรีขึ้นมาที่เกี่ยวกับปีใหม่ ให้เป็นพรปีใหม่แก่พสกนิกรปวงชนชาวไทยนะครับ เมื่อแต่งทำนองเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้คนเขียนคำร้องก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ แล้วปรากฏว่าพอ 1 มกราคม 2495 เนี่ยก็ มีการร้องครั้งแรกโดยวงดนตรีสองวงด้วยกันนะครับ ของวงแรกก็คือของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร้องที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็อีกวงหนึ่งก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์นะครับร้องที่ศาลาเฉลิมไทยนะครับ เพลงนี้จริงๆก็เคยฟังทุกปีนะครับ แต่ไม่ ริอาจที่จะเล่น แต่ปรากฏตามคำขอของน้องทาง Facebook ก็ลองดูก็ได้นะครับ เราก็มีความมานะพยายามเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ ปกติแล้วมันเป็นคีย์ C นะครับของวงสุนทราภรณ์เป็นหลักนะครับคีย์แล้วก็เรามาแก้ไขบางส่วนในรายละเอียดนะครับ เราใส่เป็น C sharp คือสูงขึ้นมา1คีย์ ส่วน intro instrument ตรงช่วงกลางแล้วก็ outro เนี่ยก็จะใช้ของตรงส่วนอื่นๆมาใส่เข้าไปนะครับ เพราะของสุนทราภรณ์ จะไม่ค่อยตรงนะครับ กับที่ตัวเองจะเล่นนะครับ ลองดูนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บันดาลเราท่านลื่นรม เลิกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บันดาลปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บันดาลปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บันดาลเราท่านรื่นรมย์ ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บันดาลปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บันดาลปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ